สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะนุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คสภาพอากาศของบ้านเราประจำวันที่ สิบหก มีนาคมกันค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรับฟังกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอกำลังใจค่ะจากทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ เช้านี้ค่ะ ฝนก็ยังคงตกต่อเนื่องทางภาคอีสาน และก็จะไปตกทางภาคเหนือ ภาคตะวันออก และภาคกลางบางส่วนค่ะ ในช่วงบ่ายๆค่ำๆ ขอให้ระวังลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกได้บางพื้นที่ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็มาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันพุธที่ สิบหก มีนาคมกันค่ะ ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ ก็เนื่องมาจากมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณดังกล่าว ขณะที่ประเทศไทยตอนบน มีอากาศร้อนและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ค่ะ ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุม ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออกด้วยนะคะ ทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ค่ะ พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่งนะคะ อยู่บริเวณทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ภาคเหนือบริเวณจังหวัดเชียงราย ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี นครพนม สกลนคร ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ สุรินทร์ และอุบลราชธานีค่ะ ส่วนภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี และกาญจนบุรีค่ะ และที่ภาคตะวันออก ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนขึ้น รวมถึงระวังอันตรายนะคะ จากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นไว้ด้วยค่ะ สำหรับภาคใต้และอ่าวไทย มีลมตะวันออกพัดปกคลุมประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมช่องแคบมาลากาค่ะ ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ยะลา ระนอง กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ จบพยากรณ์อากาศพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย